สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> แต่วันนี้เราก็มาอยู่กับของเล่นเด็ก6ขวบอีกแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็โปเกมอนอีกแล้วนะ ตัวนี้ภาษาญี่ปุ่นมันชื่ออีบุยนะ แต่ว่าในภาษาอังกฤษมันชื่ออีวี มีไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะอันนี้เป็นไซส์เล็ก ไซส์เล็กนี่หายากอยู่นะ <laughs> ก็หามาได้1กล่องอาจจะกล่องบุบนิดหน่อยจากการขนส่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ตัวนี้เนี่ยมันก็แปลงได้ตั้งหลายร่างเนาะในเกมอ่ะตั้ง 7-8 ร่างวะไม่แน่ใจนะก็แบบรู้ไม่หมดรู้แค่แบบเป็นไฟน้ำอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะ แต่ว่าเรามาประกอบน้องกันดีกว่านะนี่น้องตัวเล็กๆน่ารัก เนี่ยดูข้างกล่องเห็นไหมน้องแบบว่าสามารถขยับขาดุกดิกได้เลยนะกางขาทำหน้ายิ้มอะไรเงี้ยกระดิกหาง แล้วก็มาเข้าเซตกับปิกาจูได้ด้วยนะซึ่งมีปิกาจูซื้อมาด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวไว้มาประกอบให้ดูอีกทีหนึ่ง ว่าแล้วเราก็มาดูดีกว่า ตึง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 ตื้อดึงตึงตึง ชิ้นส่วนก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ1 2 3 4แผงแล้วนะ เฮ้ย มุก นี่ไงโอ้ขยับหน้าได้นะครับ เราก็มาประกอบตามคู่มือกันดีกว่านะ เขาให้เราประกอบหน้าก่อนนะ แล้วก็ของเล่นอันนี้มันก็บิดออกมาได้เหมือนกันนะ นี่หน้าน่ารักน่ารักของน้องอีวีหรืออีบุยนั่นเอง แล้วก็ลูกตาด้านในนะ เฮ้ยลูกตาเป็นชิ้นงานสีดำมาให้เลยดีมากครับ น้องมีจะงอยผมด้วย <laughs> ตลกอ่ะ เสร็จแล้วก็เอาส่วนที่เป็นลูกตาเนี่ยประกอบเข้าไปข้างหลังเนี่ย คลิกเข้าไปเข้าไปอึ๊บอึ๊บ นี่นี่นี่ ดันเข้าไปชอบเอื้อเข้าสิโอเค นี่เสร็จแล้วครับ แต่ตาน้องยังไม่ใส่ปิ๊งปิ๊งนะอันนี้เขาให้แปะติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์เป็น2จุดงี้เลยนะ <laughs> ตลกอ่ะแต่เราก็ต้องแปะ เรียบร้อยแปะ2เม็ดลงไปกลายเป็นลูกตาแบบใสปิ๊งปิ๊งปิ๊งนะ เรียบง่าย ส่วนอีกหน้าหนึ่งเป็นหน้าตอนกำลังยิ้มนะแล้วเป็นตาขีดเอาตาขีดประกอบเข้าไป อุ้ย บริง เรียบร้อยตาขีด <laughs> ตายิ้ม แล้วหน้ายิ้มก็มีปากสีแดงน่ารักน่ารักเลยนะ เอาประกอบเข้าไปอย่างงี้ ชึบ นี่ เรียบร้อย เราก็ต้องติดสติกเกอร์นะ พอแปะสติกเกอร์ลงไปปากก็จะเป็นอย่างนี้นะ น่ารักใช่ไหมล่ะ <laughs> เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะประกอบคอกับหัวนะ อันนี้คือคอเบอร์5โอเค ก็ประกอบเข้าไปอย่างนี้นะ มันน่าจะทำให้คอขยับได้ โอเค อย่างนี้ แล้วเราอยากจะติดหน้าไหนลงไปก็ได้นะ อันนี้มันเป็นแบบแกะง่ายนะ ทดสอบ ปึ๊บ โอเค อันนี้คือประกอบเสร็จใช่ไหม แล้วอยากแกะ แกะง่ายไหม โอ้ง่ายจริงๆ หล่นลงพื้นไปแล้ว <laughs> โอเค มันแกะง่ายแหละ อ่ะ ก็เป็นอย่างนี้นะ <laughs> หล่นลงพื้นไปเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็มาทำหูกัน ชิ้นหลังหูนี่มันเป็นชิ้นเดียวกันนะ อันไหนก็ได้ พอเราตัดอย่างนี้เสร็จเราก็ประกอบใบหูเข้าไปด้านใน โอเค อย่างนี้นะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ หูด้านในสีน้ำตาล ติดลงไป เรียบร้อยแล้วหูก็จะมีสีน่ารักน่ารักขึ้นมา แล้วเราก็ติดเข้าไปที่หัว เฮ้ย อื้อ น่ารัก เย้ <laughs> กระดิกหูได้ <laughs> แจ๋วชอบทำได้ดั่งใจ เยี่ยม เสร็จแล้วคราวนี้เราก็ประกอบ ช่วงลำตัวนะ ตรงคอ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะ ดูเหมือนจะทำให้แผงคอขยับได้เยอะ อันนี้ประกอบ ขนตรงด้านข้างเข้าไปนะ อย่างนี้ โอเค 1 2 แสดงว่าขนมันน่ะขยับได้ละเอียดมากเลยนะ แล้วก็ต่อไป อันนี้ชิ้นน่าจะด้านหลังนะ อันนี้น่าจะด้านหน้า อันนี้น่าจะเป็นด้านหลังนะ ประกอบเข้าไปยังไงนะ อย่างนี้ อย่างนี้มั้ง นี่ โอเค โอเค อยู่ด้านบนอย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้ด้านหน้ามั้ง โอ้โคตรละเอียดอะ <laughs> ขยับได้อย่างนี้เลยนะเนี่ย แบบแยกชิ้นงี้เลยโอ้โคตรดีอะงานดีมาก แล้วก็น่าจะเป็นช่วงลำตัวนะ ดูตรงลำตัวก่อนประกอบนี่ <laughs> อย่างกับหมาไส้กรอก <laughs> มาค่อยๆดูกันนะ ก็ใช้ชิ้นอย่างนี้นะ แล้วก็ติดอันนี้น่าจะเป็นคอนะ คอนี่หมุนฝั่งไหนก็ได้หรือเปล่าไม่ใช่ หรือว่าใช่ น่าจะฝั่งไหนก็ได้นะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหางหรือเปล่า ติดอย่างนี้ปุ๊บ ประกอบเสร็จก็เป็นหน้าตาอย่างนี้นะ เขามีให้ดูเทียบอยู่นะ แล้วเราก็ประกอบอีกชิ้นหนึ่งเข้าไป <laughs> อย่างกับหมาไส้กรอก ขาเบอร์2กับเบอร์3อันนี้ก็อย่าให้สลับนะ มันท่าทางมันสลับได้ ประกอบขากันก็เบอร์4กับเบอร์3ก่อนนะ อย่างนี้ ปึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วก็ขาของมัน <laughs> ยังก็เฟือกเลย ประกอบเข้าไป แบบนี้ อุ้ยหยอโอเค เรียบร้อย <laughs> เข้าไปแล้ว แล้วก็ประกอบขาไป ปึ๊บ โอ้โห อย่างนี้มันขยับได้เยอะเลยนะเนี่ย อ่ะ อีกข้างหนึ่งบ้าง ขาอีกข้างก็ประกอบแบบเดียวกันนะ เงี้ย ปึ้ง ขามา ปึ๊บ จิ้มเข้าไป จึ๊บ โอเค ได้สองข้างละ เสร็จแล้วเราก็ประกอบขาหลังนะ ขาหลังนี่เหมือนขยับได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็ดีกว่าขยับไม่ได้นะ ขาหลังเป็นแค่2ชิ้นงี้ ประกอบกัน ปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว แค่นี้ <laughs> เป็นแค่กล้ามเนื้อไตรเซปไบเซปประกอบกัน เสร็จแล้วครับ ขาหลังง่ายมาก ส่วนหางก็เป็นกลมๆเบลเลอร์อย่างนี้เลยนะ นี่น่ารักน่ารัก หมดแผงแล้ว เร็วมาก หางนี่ก็ประกอบง่ายมากนะ แค่2ชิ้นงี้ ใช่ไหม ปึ๊บ แล้วก็มีปลายหางน่ารักน่ารักเงี้ย เฮ้ย ปลายหางก็เสียบเข้าไปเฉยๆนะมันมีร่องนี้เสียบเข้าไป เอ้ยแค่นี้สวยเลย <laughs> น่ารัก <laughs> แจ๋วไปเลย คราวนี้ก็เอาทั้งตัวมาประกอบกันนะก็ ขาหน้าขาหลังอย่างเงี้ยขาหน้าชุบเฮ้ยเจ๋งอ่ะ มันดูแบบมี detail เนี่ย ดูดิมันเก็บ detail นะมันแบบมีความกว้างของกล้ามเนื้อด้วยนะ เออเจ๋ง ส่วนขาหลังก็ง่ายๆอย่างเงี้ย <laughs> ขาหลังไม่มีอะไรเลย เออขาหลัง ไม่ได้เลย <laughs> ขาหลังไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่แต่ขาหน้าเจ๋งมาก เสร็จแล้วก็ประกอบคอ ขนก็วางเฉยๆอย่างนี้มันนะมันไม่ได้มีอะไรล็อกให้มันแน่นนะมันก็คือวางเฉยๆมันจะได้ขยับได้มั้งเนาะเขาอาจจะออกแบบมาให้มันขยับง่ายๆแล้วประกอบหัวเข้าไป อ๋อ ขนมันจะนิ่งหน่อยก็คือมันต้องอยู่กับคอนะพอเข้าไปด้วยกันมันก็นิ่ม <laughs> พอเข้าไปด้วยกันมันก็นิ่งหน่อยนี่โอเคแล้วก็เราก็จัดให้มันสวยงามนิดนึง แล้วก็ประกอบหางเข้าไป อึ๊บเย้เสร็จแล้วครับ <laughs> เป็นตัวแล้ว แต่ว่ายังไม่เสร็จนะมันมีสติกเกอร์ให้แปะ <laughs> นี่ใต้เท้ากับข้างหลังตรงนี้ต้องแปะสีชมพูนะมาเราต้องเล่นให้ครบของเล่นเด็กว่ะ มันต้องเล่นให้ครบ นี่เสร็จแล้ว <laughs> ใต้เท้ามีสีชมพูขึ้นมาแล้วก็หลังขาตรงนี้มีสีชมพูอ่ะ <laughs> เรียบร้อยสติกเกอร์ เฮ้ยถูกใจอ่ะชอบ นี่หน้ายิ้ม หน้าธรรมดาก็ได้นะเฮ้ยดึงหน้ามาค่อยๆดึง <laughs> เฮ้ยอย่า อย่า จะว่าง่ายก็ง่ายน่ากลัวจริงๆ จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากโอเค นี่ไง <laughs> มันน่ารักอ่ะแล้วมันก็ทำแบบ มีท่าได้ด้วยนะกางขาก็ได้ทำท่านั่งก็ได้นี่ นั่งจึง <laughs> โอเคอยู่นะ แต่ว่าขาหลังแบบ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะขาหลังไม่ดีเท่าขาหน้าจริงๆน่าจะได้อีกสักนิดเนาะ อ๋อมันท่านั่งของมันคืออย่างนี้ ท่านั่งของมันต้องออดแอนอรชอน ก็คือเอาขาหน้า บิดเข้าหากันนิดหนึ่งอย่างนี้ อย่างเงี้ยครับน่ารักไหมล่ะครับ <laughs> นี่ก็คือท่านั่งของมันนะ แต่ขาหลังมันน่าจะได้อีกสักนิดนึงนะจริงๆมันน่าจะทำได้อยู่นะ ไหนๆก็ทำมาขนาดนี้ละ แต่รวมๆก็คือเจ๋งนะ ชอบ แต่รู้สึกว่าหน้ายิ้มจะน่ารักกว่านะ ออกมา เปลี่ยนเป็นหน้ายิ้มซะ แกะยากเหมือนกันนะ ใส่เป็นหน้ายิ้มงี้แล้วกันนะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วซื้อตัวเล็กมาเนี่ย เพราะคิดว่าจะไม่ซื้อตัวใหญ่นะ แต่แบบ ประกอบเสร็จแล้วก็แบบมันก็ถูกใจอยู่นะ <laughs> สงสัยต้องมีตัวใหญ่ด้วยเปล่าวะเนี่ย แต่ตัวใหญ่นี่ไม่รู้ว่าดีเทลขาหลังมันได้แค่นี้เปล่าอ่ะ ถ้าขาหลังมันดีกว่านี้นี่คือเยี่ยมมากเลยนะ น่าสนใจมาก เดี๋ยวแอบไปดูกล่องมันก่อนดีไหม <laughs> แต่ก็ถูกใจนะ รู้สึกถ้ามีตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่วางคู่กันมันก็น่าจะดีนะ <laughs> ใช่ไหม ก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ มีมาประกอบให้ดูอีกเยอะแยะเลยนะ บ้าคลั่งมากมันน่ารักอะนะ แล้วเจอกันจ้า ตรึตรึ ตรึ